เวียดบ้านบ้านเฮาคือเก่าเนาะโอ้ยเออเลยพี่น้องเอ้ยแต่ทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นมาแล้วบัดที่นี่
เนาะ โดย โดยเนาะ
อ่า
โอ้ยเนาะมนต์เด้อเนาะ
คนงามปานนี้ก็ยังบ่อยู่
เด้อนิมนต์นิมนต์
บ่อยู่บ่นอนแล้วก็จักแล้วเอา
จักคำว่าแล้วเนาะ
โดย
เออ
อ่าใจบ่สิงไว้ไปมึงเจ้าบ่
บ่ลงมา เราย่างมาหน่อย
บ่
อ่า
ว่าที่แล้วพาเพิ่นไปอาบน้ำใน
บ่ได้เราบ่ได้เข้ามาเลยได้
เราว่าสิอาบน้ำเลยเราว่า
บ่ซิงอันเกิบจะเอาเกิบอันมาหาเอาออกมาให้เพิ่นหน่อยเด้อ
เกือบยังน่ะเกือบ
เอาออกมาพี่เกิบอันคนตายที่เราเอามาแล้วอันนี้พื้น
ฮะ
เกิบคนตายนะฮะ
แม่นบ่
เรามาแต่ภาษาอันนี้
แล้วก็ย้ายไปนอนวัดพุทธบาทนี้
อันนี้
เออ
เอาออกมาไหนจะลืมนะบ่ซิงเอามาข้างนอกพี่ไว้
เอามาเฮ็ดหยังอะน่ะสร้างว่าแท้
อันนี้
โอ้เนาะอันนี้หาเกิดคนตายอะ
นี่เอามาแต่ภาษา
เออเจ้าเพิ่นมานำมื้อนี้บ่จัก
โดย
ประเพณีลาวเฮามันเป็นอันนั้นกันคนตายแล้วแล้วส่งเสื้อบ่เป็นตาไปสักกะฮูบไปจูดไปให้มันหมด
โดย
เอาคนไปนำกันเบิดเลยเนาะ
เออ
ผลประจูนำกัน
อ่า
เอ็นนั้นมันบ่ถูกละครับเราจะเอาไว้มีคนทุกข์คนยากก็ทานได้เข้าไปนุ่งหรือว่าจะเอาไว้นุ่งก็ได้บ่เป็นหยังเป็นฮุบไปมานั้นมันบ่ถูกตามศาสนาเพิ่น
อ่า เออ เออ
เพิ่นว่าจูดแล้วมันฮอดคนตายเด้เพิ่นก็เลยอันน่ะก็บ่ฮู้ว่าฮอดหรือบ่ฮอดตัวนี้ก็ได้
อ่า เอาไว้อยู่เฮือนเพิ่นแล้วจะแจกเพิ่นก็แจกอยากนุ่งก็นุ่งลูกเต้าอยากนุ่งก็ไปนุ่งก็บ่เป็นหยังสิเป็นหยังเขาได้เอาไปคือมันแล้วมันมานำเอาได้เอาหือบัดนี้
อื ม เออถ้าว่าอยู่ในหั้นน่ะบ่เป็นหยังอยู่เราเรายังบ่ได้เอาไปน่ะเนาะ
กันแต่เพิ่นเว้าหั่นน่ะ
โดย
เพิ่นเว้าธรรมะหั่นล่ะเพราะสมมุติพ่อแม่ตายก็เครื่องอันพ่อแม่น่ะเอาฮุบไปจูดเบิดบ่ไว้หยัง
เออตัวใหม่ตัวเก่าก็เอาไปเลย
โดย
เออ ประเพณีเขา
เออ
ถ้าก็เฮือนสู่ได้จะบ่ไปเอาเพิ่นเราสิไปจูดให้เราเด้
คือบ่อยู่ไปนำว่าติ
เฮือนก็เฮือนเรา รถก็รถเราเนี่ยเอาไปจูดเนี่ยเป็นรถก็ได้บ่บอกไปจูดไปเอาไว้อยู่ว่า
บัดตัวบัดตัวที่ว่าเอาไว้บัดก็คือยัง
เออก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่เฮ็ดบ่หวงเพราะว่า
บ่เป็นหยังเนาะ เออ
มันก็คือไปแต่เด้
อาๆๆเนาะ
อืม
แต่ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้ก้าวดอก
เออเป็นบางบางอย่างที่เราก็บางอย่างเราก็บ่ได้เอาไปนำเนาะ
อืมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ก้าวไว้เออเอาไปจูดไปเผา
บางอย่างก็เอาไปนำเนาะ อืม
เอาไว้ทานทุกคนทุกคนยากก็ยังดี เอาไว้นุ่งก็ดีลูกหลานนุ่งสิไปย่านไปขวงหยัง
นี่พอออกมานั่นเลยนี่พอออกศิลวัตร
ไอ้ว่าฮุบเอาไปจูด
อืม
เอาของคนตายหัวเอาอันใดก็แม่นของคนตายแล้วเฮือนก็เฮือนเล้าหั่นรถก็รถเล้าก็ไปเผาหมดจะได้เฮือนก็ได้รถก็ได้ว่าเพิ่นบ่เผาเผาไว้หัว
มาบ่หัน มาพรรษานี่ เราไปเบิ่ง เราเพิ่นว่าว่า ยังตัวนั้นยังตัวนี้แล้วก็
เป็นห่วงแต่อัน
โดย
มาเฮ็ดบังให้เลย
สิ่งของในแนวอื่นพู้นเนาะ
โอ้เดี๋ยวอื่นมันบ่มันบ่เข้าท่าปานใด
เอาพี่น้องเนาะหลังจากรอบ่าวสิงยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าอ่าไปนำบ่แซนหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC
มาแล้วมาแล้วบาดที่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยมาแล้วเนาะเอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ
FC
อ่าโต
กันเบิดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเดียดบ้านบ้านเฮาคือเก่าเนาะโอ้ยเออเลอะพี่น้องเอ้ยแต่ทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นมาแล้วบาดที่นี่
อ่า ไปก็มาสองลูกพี่น้องเลยเนาะ โดย โดยเนาะ
อ่า
โอ้ยเนาะมนต์เด้อเนาะ
คนงามวันนี้ก็ยังบ่อยู่
เด้อนิมนต์นิมนต์
บ่อยู่บ่นอนแล้วก็จักละ
จักคำว่าแล้วเนาะ
โดย
เออ
อ่าใจบ่สิงไว้ไปมึงเจ้าบ่
บ่ลงมา แล้วย่างมาหน่อย
บ่
อ่า
ว่าที่แล้วพาเพิ่นไปอาบน้ำใน
บ่ได้เราบ่ได้เข้ามาเลยได้
เราว่าสิอาบน้ำเลยเราว่า
บ่ได้เข้ามาเลยบ่
ผู้สารก่อนนะให้เพิ่นเจ้าของเฮือนเพิ่นไขประตูเฮือนก่อนเนาะ
เออเด้อ
จะควงเฮือนบ่ได้มาฮอดบ่นี่น่ะ
แม่น
ยังไงยังบ่ได้มาเลยได้
บ่ได้จับพวกให้ดอก
บ่ได้ก็จับอยู่
บ่แม่นนะ
จับอยู่เนาะเออเดี๋ยวจากไปก่อนมันสิเบิดเลย มาบัด
เดี๋ยวเราพี่น้อง
อ่าบ่เป็นหยังไงอยู่เนาะ
ครูบาอาจารย์เพิ่นมาฮอดแล้วบาดนี้
บ่ได้สาดเอาสาดออกมา
นะจัดการจะพูด
เนาะ
เฮาก็บ่มีสาดเด้อจับ
เลยอัน ที่ระวัดนี่ก่อนเฮ็ดกระทง
โอ้ศิลวัตรเออเออผู้ใดมาแล้วเอาตะกรุดนี่ออกก่อน
นี่แหละเอื้อนชานเพิ่นกะ
บ่มีเงินคนเด้อมันอยู่ใกล้นั้น
เลย
อยู่ผู้เดียวคาดคู่มันก็เป็นอันนั้นแล้ว ระวังระเวแล้ว
บ่ทิ้งขึ้นไปใครอันนั้น
ใส่เรือนดูบ่สิง อ่าเอาสาดเอาปู
คือ ตัวใดกะอันนั้นหมดแล้ว
โอ้ย อืม เว้ยเว้ยเนาะ
อ่าเจ้า
โอ้ก็ยังดียังไรกระจายรักษากระจายได้เนาะ
โดย
นี่
โอ้ยงัดทีนึงเลยได้ฮะ
งัดไปทีนึงแล้ว
เฮ้เฮ้ทีนึงเลย
นี่ได้
เฮ้ทีนึงเลย
เอาสาดมาบ่ทิ้งเอาสาดมาไปเสื้อเด้อไปเสื้อที่นี่เอาสาดมาก่อน
เฮ็ดกระทงสีแจ้นี่บ่หยา
ซื้อใส่ก่อนสาดเจ้า
ฮะ
ตรงที่แจหน้าโง่บ่
ทงสีแจ้นี่บ่
เออพี่เจนะพี่เจ
กระทงสีเจโอ้ทั้งพ่อมันพุ่นเป็นผู้อันเฮ็ดกระทงเนาะ
อ่า
โอ้ย
เออ
บ่ได้ธรรมดามันกะก็รู้จักได้ถือจังว่าอันผ้าติดรถไปนำพอดี
ก็แล้ว
อ่า
แล้วเรียบร้อยเลยจะได้มาเนาะอันนี้เพิ่น
ได้บ่เนาะว่าสิ
เฮ็ดเอา
อืมโอ้ขี้เข็บมันนะพื้นนั้นบ่นอนแล้วน่ะ
ไหน
เอ๊ะตายอยู่กี่ลูกโป่ง้ผู้ใดเข้าบ่นอนแล้ว
โอ โต
เงินครัวก็มีห้องน้ำห้องในก็มีเรียบ
โดยประเทศในเบิกประเทศใน
นิมนต์ก็เด้อครูบาอ่านิมนต์ไว้ทางนั้นก่อนเด้อ
อ่าขออนุญาต
ผู้ปูสาดก่อนเนาะ
ดูสาดก่อน
มาบ่แทนเบิ่ง
สั้นๆก่อนเนาะสั้นๆก่อน
โอ้
เอาบัดนี้ได้แล้ว
คือว่าสิเขาว่าสิปูท่าก็บ่มีกระแจเข้าเนาะกินนี่
ฮะบ่
เจ้าบ่บ่ทำมากระแจนำข่อยเนาะ
เอา
เอ้าข้อยบ่จักได้ว่ามีน้ำเจ้าเด้
โอ้ โหแล้วข่อยคิดว่าเราสิมาเนาะ
คือว่ามานำกันแต่โดน
เราว่าสิอาบน้ำเราก็เลยค่อยมาก่อน
เลย
คิดว่าเราไปนำจิบเจ้าเด้
ๆงนเลยครูบาป่ะนี่
เลย
นี่แต่พอนอนอยู่นี่หรือบ่
โด ยโดย
โอ้
ไปนอนอยู่ป่าอยู่ดอนพุ่นเนาะ
อืมป้าอยู่ดงพุ่นล่ะ
ว่า
เออ
ท่านบ่ข้าภาษาเนี่ยพ่อสิมานอนอยู่นี่ อันนี้ก็ข้าภาษา
สิมานอนน้ำบ่
มานอนน้ำเพิ่นบ่
โอ้ยมัน
อะมานอนเบิ่ง
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีช่ำอยู่นี่เนาะ
แม่น
แม่น
อ่าทำดีดีได้สิทำไง
เพิ่นจะจะผิดจะฐานเพิ่นเลยสิเฮ็ดได้ไดแล้วเชื่อวะคันมันบ่มีตัวนั้นกับมันมีหน่อไม้เท่านั้นแหละ
โดย
โดย
เลย
อืม
มาให้มาพี่อยู่บ่ซิงมา
ป้าก่อนบ่สิงมักระเบิดเจ้าน่ะคนกุ้มอยู่
มากราบ มากราบทาง
อืม
คนก็เป็นหยังดอก
เพิ่นนะ
เนี่ยพ่อก็สู้อยู่อยากก็ได้เนี่ยพ่อก็ยิ่งสู้
โอ้ยเนาะ
เออ
คนอยู่ใช่แท้มาชื่อดินชื่อดอนแท้นี่
ฮะ
เพิ่นน่ะบ่
ตัวนี้แหละอะ
เพิ่นนี่ก็เป็นคนบ้านน้องสะพังนี่แหละที่บ่แทนจะมาอยู่พี่
ไป
เจ้าเขา
อ่าให้ท่านในนั่งกันในเนี่ย
เออ
อ่า
เราอยู่ในสภาพเนาะ
เตรียมเท้า
โดย
ไปซอยเพิ่นบ่ประมาณนี้นะ
เอา
ก็ช่วยเพิ่นก็ได้
ช่วยเพิ่นก็ได้
เออซอย
เนาะ
อืมไปเซิร์ฟไปก็ได้ก็ไอ้น้ำไม่ออกก็มีแต่คนเนาะ
ซอยเพิ่น
บ่มี
ผู้มันยิบจอกยิบซวยยิบ
อืม
เออ
นั่นช่วย จีมากจีเมียงผู้ได้เนาะมันจังคือเปลี่ยน
อัน
ใช่กระทงคือแต่ละอันสี่อัน
อันนี้แหละพวกลูกกะ
ไอ้จอก
เออ
ย้อนว่าบ่จักในเฮ็ดก็เลย อันนี้แหละหาทางธีรวัตรเพิ่นมานี่แหละ
เออ
บ่บ่มีผู้พาเฮ็ดเนาะ
โนก็ยังดีเนาะเพิ่นอยู่พอดี
บ่บ่บ่มีมีหยังมีหมากบ่ใช่อ่าบ่อนบ่อนดอกไม้หั่นดอกไม้เขาก็ยังได้ผ้าใช้เลย
บ่มีหมากแล้วมันลืมหมากบาดนี้
เนาะบ่มีหมากบ่มีนี่ก็
แม่ไปซื้อใช้เอา
สิเป็นอยู่บ่บัดนี้เนาะ
อืมจังนี้เลยเฮ็ดตามตามมีตามเกิด
มักจีบกอกยาหั่นนะมันอยู่แต่ละกระทง
เฮ็ดตามมีตามเกิดแหล้วเนาะ
เออเฮ็ดตามมีตามเกิดนั่นแหละ
เฮ็ดจังได๋ซะ
อืมตัวนี้ก็ใช้ได้คือกันมักไม้มักตอก
โดยมาใหม่มี
บ่มีก็ยาในถุงเฮานี่แหละจกใช้เลย
พู้นแหล้วว่าสิมาเฮ็ดซอยเพิ่นพู้นแหล้วผู้ผู้เจ้า
เนี่ยแต่ทั้ง
ผู้เฮ็ดซอยเพิ่นแล้ว
ถ้าเพิ่น มีทางออกอยู่เนาะ
ศิลวัตรพู้นแหล้วเนาะมาพี่พี่เออมานี่แหล้วนี่
ลืมแกะนะ
อ่าเอาสบายดีเด้อบ่สิงเด้อเนาะเริ่มสบายดีแล้วเจ้าเนาะ
อ่าสบายดี
อ่าโอ้
ใส่ส่งงามได้มื้อนี้เนาะ
แม่นแต่งตัวหล่อได้มื้อนี้
เออ
มาซอย
เออยังได้ทั้งข้าวพอเรามาเฮ็ดให้เนาะ <laughs> สั่นละยากแล้วนี่ยุ่งเหยินเลยแหละ
เหรอบ่รู้จักที่แรกนี่ก็ได้
โดย
โทรไปหาว่าอยู่เอาพอออกมานำหน่อยเด้อ
อ่าพอไปได้เด้เนาะเฮ็ดพอไปได้อยู่เนาะ
โดย
สี่ทิศสี่ด้าน
ตัดเดี๋ยวนี้เฮ็ดเดี๋ยวนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่บ่สิงใช้อันอีโต้เจ้าได้ถือมาอยู่บ่
โอ้ยเดี๋ยวว่า
โอ้ยบัดยามจำเป็นบ่มาเนาะ
เออดีนะแต่ติดรถจังหวะใช่แล้วพอแห้ง
สิได้ไปหาผ้าอยู่เพิ่นง่ายเนาะ
จะได้หากันอยู่เด้อ
รถคันนี้หางมันหัก
อ่า
ติดไปตลอดดอก
โดย
ของลูกเศร้าให้เศร้านาบ่จะพอโทรหานี่อยู่ว่าได้งานว่ะว้ายนี่พอเที่ยโทรหาได้ให้ไปหาเพิ่นผู้ใดวะ
เอ้ยดีอืม
เอาได้บ่เป็นหยัง
อืม
เอาไปเบิ่ง
ไปไป
จักโมงยาเอ้ยวะ
ดู
เตรียมเลยเนาะ
ว่าบ่ายโมงนี่เด้อมาสู่
อ๋อ
โดย
บ่ายโมง
จ้าว่าเฮ็ดมันง่ายเนาะเฮ็ดมันจะมีเฮ็ดอันเดียว
บ่แล้วตัวนี้มันตัวนี้มันแนวนี้ได้
อันนี้อัน กระทงหยังกระทงหน้างัวบ่
บ่กระทงหนังว่ามันต้องสี
บ่กระพุ้งสี่แจพอเราอ่ะ
ตรงสีแจใส่ตัวเดียวกระทงสีแจ
อ๋อ
โอ้ขนาดว่ามันได้ใช้เฮ็ดสี่อันเนาะเอออ่าพี่น้องเอ้ยทาง
อืม นี่สูตรตัวนี้มัน
หาทางสะพอแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นผู้เฮ็ดผู้หากันว่าทางนี่ก็บ่เป็นเนาะว่าจันแหละ
เออก็บ่ได้ว่าแหล้ว
นี่แหละลืมอย่างเดียวมากีบกอกยา
เอากอกยาก็หักกอกยาหักใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
มันเอาตามมีตามเกิดเนาะพอเนาะ
โยมันอยู่ป่า
เออยังใครแต่มีทางออกเนาะ
อืมเจ้าที่เพิ่นก็บ่นั่นหายบ่หยังดอกนั่นมันอยู่ป่าหายากเลยว่ะ
อืม
บ่คือมัน
สมมุตินี่มันมักเกิดอยู่ในเมืองเนาะพอเนาะ
เออ
อืม
บ่คือมันอยู่ในกลางบ้านนะ
อืม
อืม
บ้านไหนหาง่ายอยู่รวมตลาดแล้วเนาะ
อยู่ในเมืองยังว่าเออมันใกล้ตะลมตลาดใกล้หันคมหันค้าใครนะมันอยู่ป่าอย่าดอกมังใหม่ก็มีกินแหละ
อืม
อยากได้หยังอีก
กล้วยเนาะ
ด่วน
ด่วน
งานด่วน
ล้วนให้เล็กล้วนให้เลย
ด่วนเฮงอีหลี
เล็กล้วนให้
จับจูดโลดเด้
เออ
มันด่วน
แบบ
แล้ว
แล้วว่ะ
ปุ๊บปับปุ๊บปับเลยอันนี้นะ
ตัวนี้เนาะ
เออ
ปัวคนบ่อยู่
ปวกขึ้นเนาะ
แล้วบัดนี้เฮ็ดให้แล้วให้อยู่แล้วบ่สิงกะ
อืมนี่แหละก็อยู่แล้ว
ปวกขึ้นไหมบ่
ดูสิแล้วบ่ได้ง่ายนะเพิ่นเฮ็ดกระทงนี่เนาะ
โอ้ยากได้ยากได้
เอาทำได้วะ
บ่เคยเฮ็ดกะคือว่าได้เนาะบ่จุดบ่จัก
อ่า ทางก็พอแล้วก็ยังว่าจังใดว่าระบาดนี้
สองสามสี่
อืมเอาหักแบบนี้แล้วก็ฮิปใช้รถเนาะเปิดประเทศซะก่อนเนาะ
ก็สิได้ทำกันเด้
อืม
จับตัวนั้นให้ปะตัวนี้บ้า
จับตัวหนึ่งปะตัวหนึ่งเนาะ
มันด่วนมันนั่นแหละ
กระบุบกระบับเนาะพอเนาะ
อืมแนวมันตั้งเมียนเฮ็ดเมียนตั้งแต่เช้าบ่ได้
อืม ใช่นี้เนาะเพิ่นสูตรรถเนาะ
อืม มาฮอดเพิ่นรัฐนาเพิ่นเพิ่นสูตรโลด
โดยโดยเอ่อเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละ
อืมอ่าๆต้องพอเราเฮ็ดกันนะ
บ่ว่ากัน
จากเฮ็ดอันนี้แล้ววิธีอันนี้แล้วเราไปบวช
ใส่ไฟ
อืม
แต่ก้อนจะเดือนจังใดเบิ่งแต่ก้อนอยู่มันช่วงมันเช้ามันก็รีบไปแต่นั้นไปก้อนแล้วเราเบิ่ง
โดยโดย
จังมา
แต่ว่าช่วงมาเช้าก็
อ่า
จะได้ไปหาจุเพิ่นอีกอยากได้เมียแล้วก็ให้เพิ่นหาเมียมาให้อืมมันจังสิอยู่ได้คนเฮาเนาะ
แต่บ่อยู่ได้เนาะแต่ยังใหม่เลยได้เนาะ
โยชีวิตยังโสดๆแบบนี้บ่อยู่ได้บ่คือคนเฒ่าได้คนเฒ่าเราเผาสวนเผาไร่น่ะถูกต้อง อืมนี่ให้คนหนุ่มๆไปอยู่อยู่มันก็ยากคือกันแหล้ว
ซอยเด้อมาซอยเด้อ
อ่า
เลย
โดยโดยโดย
และนี่พี่น้องเนาะก็มีครบหมดเลยนะของน้ำของใน
รู้จักภายในบ้านอันนี้น้องสะพังนี่
อ่า
ฮู้บ่
ฟืนไฟก็มีแต่ก่อนพี่น้องเนาะฟืนไฟก็ไฟโซลาโซล่ามีครบหมดเลยแต่ก่อนติดตั้งไว้
เออ
มาได้ยินเพิ่นว่าโอ้โห
เขาลักไผบ่เลยในใด
โฮมก่อนได้ว่ะ
แต่เพิ่นเอาไปทางใดเพิ่นได้เอาไปเอง
เออนั่นแหละ
ก่อนเดี๋ยวมันสิเจ้าเฮือนเสีย
คนเฮามันต้อง
เสียให้มาไปบวช
แบบนั้นแหละมันต้องกลัวหัวใจพูนก่อน
โอ้เงียบเขาจำเนี่ย
อ่า
เรื่องก็เงียบเขาจำบรรยากาศดีของน้ำของในก็มี
แม่น
มันนั่นแด้มันเสียแนวคิดเราได้
สมบูรณ์แบบไปเลย
อืม
โด
เสียแนวคิดเสียเส้นประสาทได้กระบตีผีป้าผีดงดอกตีเส้นประสาทตัวเองมันเสียตั้งแต่ตะกี้มาแล้ว เสียตะกี้มาแล้ว เสียสมองเสียประสาทแล้วเคยเห็นมาหลายอยู่ดอกเป็นอันนี้ฮะ
อื ม
เสียเส้นเสียประสาทเสียสมอง เสียแนวคิด
มันคือ มันกินหมดเนาะมันกินหมดได้ความทุกสิ่งทุกอย่างมันกลืนกินหมดก็คือเกิดกันนามสกุลมันนั่นแหละโอ้ได้ก็บ่แม่นเว้าที่จำเป็นดอก
อืม
เราก็นั่งฟังนะบ่สิ
อ่ามีหมดเนาะ
หมดไว
มีได้หมดก็จะรู้นี่นะ
คนบ่อยู่หมดอยู่แทนเนาะ
มันก็อยู่
คนมาอยู่หมด
มีเคฟซี่เขาอยู่นอนอยู่นอนกินนี่เนาะ
อืม
อ๋อตัว
แต่ก็อย่าลบหลู่
เจ็บไม่คอ
มาไผมานี่บ่มานี่
มาเจ้าของเฮือนเพิ่น
นี่ ในบ้าน
เออมีเฮือนอีกป่ะฮะ
มีนะ
มีดินนะดินของสะพ่อแหละดิน
เถียงนาเพิ่นว่าเถียง
เออเออ
อ่าที่ว่าเพิ่นแบ่งขายให้อะนะเพิ่นแบ่งขายให้บ่สิ่งนี้แหละ
เออ
ขายขายแล้วก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เพิ่นบัด
เออ
เฮ็ดเรือนแล้วแล้วบัดบ่อยู่ อยู่ตามป่าตามรอนไป
บ่อยู่ก็ทกคืนได้คันบ่อยู่อีหลีหรอเนาะไปจำหน่ายให้ผู้ใหม่ผู้เขาจักอยู่หั่นแหละ
อ่า ว่าสิเอาผู้อื่นมาอยู่บัดถามว่าสิเอาอยู่บ่เรือนนี่วะก็ยังเอาคือเก่าอยู่บาดนี้
เออเออ
ก็ว่าสิให้ผู้ใหม่ก็ยังเอาคือเก่าอยู่
เออ
เอาเอาบ่นอนเนาะ
บาดนี้ ก็เลยเอ้าบ่บ่จักแนวสิว่าแล้วบาดนี้คันเราว่าเออข้อยบ่เอาแล้วเออสิให้ไผก็ให้เออแล้วแต่เพิ่นแหละว่าข้อยสิไปตามทางของข้อยเอ้าก็บ่ว่าจั่งซั้นบาดนี้เออข้อยก็ยังสิเอาคือเก่าข้อยก็ยังสิอยู่คือเก่าอยู่บาดนี้อยู่หั้นบ่นอนบาดนี้
อยู่อยู่
<laughs> มีแต่ไปนอนอยู่ข้างนอกบาดนี้ อ้าวก็เลยว่าอ้าว แนวใดบาดนี้หั้นน่ะ
ตัวนี้ก็กว้างเติบบ่ยาวเติบบ่
อ่า
บ่ซิง
เอาไปย้าย
อันเกิบจะเอาเกิบอันมาหาเอาออกมาให้เพิ่นนี่เด้อ
เกือบยังน่ะเกือบ
เอาออกมาพี่เกิบอันคนตายที่เราเอามาแล้วอันนี้พื้น
ฮะ
เกิบคนตายเนี่ย
แม่นบ่
เรามาแต่ประชาอันนี้
แล้วก็ย้ายไปนอนวัดพุทธบาทนี้
อันนี้
เออ
เอาออกมาไหนจะลืมนะบ่ซิงเอามาข้างนอกพี่ไว้
เอามาเฮ็ดหยังอะน่ะช่างว่าแท้
อันนี้
โอ้เนาะอันนี้หาเกิดคนตายอะ
นี่เอามาแต่ประชา
เออเจ้าเพิ่นมานำมื้อนี้บ่จักไปเอาของเพิ่นมาเนาะ
แล้วท่อนี่บ่มา
บ่นำมาแล้ว ของเขา
มีหยังแหน่มันว่าสิจะเอามานี่
เออ
เขาก็รักเอาของเขามาเขาก็บ่นำ
เออเกิบเกิบแบบใดน่ะ
เกือบศพ
ศพบ่
เกือบที่เพิ่นอันหลังจากที่คนเชียร์แล้วเพิ่นเอาไปปะไว้หั่นแหละ
อยู่ในในกองคอนบาง
เขาก็ไปให้คนตาย
ปลากองคอน
อย่างนี่บ่
หั้นแหล้วเขาก็ไปส่งให้คนตาย
นั่นแหละ
เอ
เฮ็ดเขากองมันนั่นแหละ
ส่งให้คนตายนั่นแหละ
อ
เรามาแต่ดนแล้วได้นี่แต่ก่อนๆเฮายังบ่ทันมาพ้อละพุ่นเราอะ
อ้าว
อืม
เราเอามากับดูกนั่นแหละเอาดูกนั่นแหละเอามาบ่เดียวกันบ่บ่สิงหรือคนละบ่อน
คนละบ่อน
คนละบ่อน
กระดูกก็เอามาให้เงินแล้วว่ะ
อืม ปรากฏในตาเราแล้วเนาะ
โดย
ประเพณีลาวเฮามันเป็นอันนั้น
อืม
คันคนตายแล้วแล้วส่งเสื้อบ่เป็นตาไปตากะฮูบไปจูดไปให้มันหมด
โดย
เอาคนไปนำกันเบิดเลยเนาะ
เออ
ก่อนไปจูดนำกัน
อ่า
เอ็นนั้นมันบ่ถูกแล้วครับเราจะเอาไว้มีคนทุกข์คนยากก็ทานได้เข้าไปนุ่งหรือว่าจะเอาไว้นุ่งก็ได้บ่เป็นหยังเป็นฮุบไปมานั้นมันบ่ถูกตามศาสนาเพิ่น
อ่า เออ เออ
เพิ่นว่าจูดแล้วมันฮอดคนตายเด้เพิ่นก็เลยอันน่ะก็บ่ฮู้ว่าฮอดหรือบ่ฮอดตัวนี้ก็ได้
อ่า เอาไว้อยู่เฮือนเพิ่นแล้วจะแจกเพิ่นก็แจกอยากนุ่งก็นุ่งลูกเต้าอยากนุ่งก็ไปนุ่งก็บ่เป็นหยังสิเป็นหยังเขาได้เอาไปคือมันแล้วมันนั่นมานำเอาได้เอาหือบัดนี้
อื ม เออถ้าว่าอยู่ในหั้นน่ะบ่เป็นหยังอยู่เราเรายังบ่ได้เอาไปน่ะเนาะ
คือกันกับเพิ่นเว้านั่นน่ะ
โดย
เพิ่นเว้าธรรมะอะล่ะเพราะสมมุติพ่อแม่ตายก็เครื่องอันพ่อแม่น่ะเอาฮุบไปจูดเบิดบ่ไว้หยัง
เออตัวใหม่ตัวเก่าก็เอาไปเลย
โดย
เออ ประเพณีเขา
เออ
ถ้าก็เฮือนสู่ได้จะบ่ไปเอาเฮือนเราเด้ไปจูดเฮือนเราเด้
คือบ่อยู่ไปนำว่าติ
เฮือนก็เฮือนเรา รถก็รถเราเด้เอาไปจูดเด้เป็นรถก็ได้บ่บ่ไปจูดไปเอาไว้อยู่ว่า
บัดตัวบัดตัวที่ว่าเอาไว้บัดก็คือยัง
เออก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่เฮ็ดบ่หวงเพราะว่า
บ่เป็นหยังเนาะ เออ
มันก็คือไปแต่
เออๆๆเนาะ
อืม
แต่ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้ก้าวดอก
เออเป็นบางบางอย่างที่เราก็บางอย่างเราก็บ่ได้เอาไปนำเนาะ
อืมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ก้าวไว้เออเอาไปจูดไปเผา
บางอย่างก็เอาไปนำเนาะ อืม
เอาไว้ทานทุกคนทุกคนยากก็ยังดี เอาไว้นุ่งก็ดีลูกหลานนุ่งสิสิไปย่านไปขวงหยัง
เด้พอออกมานั่นเลยนี่พอออกศิลวัต
ไอ้ว่าฮุบเอาไปจูด
อืม
เอาของคนตายหัวเอาอันใดก็แม่นของคนตายแล้วเฮือนก็เฮือนเราหั่นรถก็รถเราก็ไปเผารถก็ได้เฮือนก็ได้รถก็ได้
มาว่า มาพรรษานี่ เราไปเบิ่ง ตมเราเพิ่นว่าว่า
เพิ่นบ่เผาเผาไว้ว่า
ยังตัวนั้นยังตัวนี้เราก็
เป็นห่วงแต่อัน
โดย
มาเฮ็ดบังให้เลย
สิ่งของในในอื่นพู้นเนาะ
โอ้เดี๋ยวอื่นมันบ่มันบ่เข้าท่าปานใด
ฮะเออบ่
ยังอ่านี่แหละเนาะพี่น้องเป็นจังได๋บ่สิ่งครูบาอาจารย์เพิ่นมาฮอดแหละ
รู้สึกจั่งใดบ่ซิง
รู้สึกจังได๋บ่สิ่ง
ร้อนหรือหนาว
รู้สึกจังได๋น่ะหึ
รู้สึกแบบบ่ปาก
รู้สึกในท้ายตอนไหน
อ้ายก็บ่เว้าหยังเราก็ได้
หลังจากไปเป้ามื้อนั้นมาบ่ได้นอนบ่คืนนั้นบ่ได้นอนนี่บ่
เอ่อ
หรือนอนอยู่บ่
นอนขึ้นหนึ่ง
มันเป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นอยู่บ่
มันรู้สึกจั่งใดบ่ซิง
รู้สึกจังได๋น่ะหลังจากที่ไปเป่านำเพิ่นมามื้อนั้น
เอ่อไข้แน่
ไข้แน่
แค่นี้แค่นี้ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นเนาะคำว่าไข้แน่นี่
ดีก็ว่าดีเนาะเราแบบเป็นคนที่แบบบ่ค่อยเว้าค่อยว่าอิหยัง
ชึกแล้วก็ บ่นั่นตัวเองก็
เพื่อเพิ่นสิเว้าได้ก็ว่า
ค่อยๆไป
นี่แหละเนาะพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาฮอดแล้วฮอดเฮือนฮอดชาติแหละแต่ก็ตอนนี้ก็ทั้งท่าพ่อเพิ่นนี่แหละเฮ็ดกระทงเนาะพี่น้องเนาะก็ที่แล้วนี่ก็โอ้บ่แม่นง่ายๆเด้นี่
เติบได้
อ่ามันเป็นใหญ่ปานปานนี้บ่ใหญ่ปานนี้บ่นี่ปานน้อยบ่แม่นเนาะ
งานดิ่งงานด่วนพอแล้วอะกินไกล
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ว่าถ้าหลังจากที่อาพ่อเราเฮ็ดอันกระทงเสร็จสิ้นแล้วก็นั่นแหละก็มาทำพิธีอ่า
อะ
ในบ้านบ่าวสิงห์เนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว
ลองเนาะพู อ่าจ้ะ
หน้าที่ทั้งพอเราบัดนี้
ถ้าทางว่าเราติดกระทุงนะ
เด็ดกระเด็ดคักเด็ดแน่
ก่อนพี่น้องเนาะ
เบิ่งทางคือสิบ่รอดแล้วฝนมื้อนี้อ่าคือสิทื่นลงมาอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ได้เป็นรูปเป็นห้างแล้วเราเร่งด่วนดี
ก่อนพี่น้องเนาะอ่าขอโทษขออภัยนำเวลาเนาะลาก่อนพี่น้องเนาะไว้พบไว้เจอคลิปต่อไป
อืมอืมอืม
งานด่วนงานด่วน
งานด่วนเนาะ
เออเข้าใจในฐานเพิ่น
โดย
เพิ่นไปหันมาเนี่ยเพิ่นบอกเฮ็ดตัวนั้นตัวนั้น
อืมเราก็ได้ปิดมาเลยเนาะ
เออเลยว่าเรียนมาเลยเฮ็ดนั่นเลยเฮ็ดนั่นเลยเพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่น
โดย
เห็นบ่
แค่นี้เสีย
คันไผบ่ไปนำยาพ่อยาครูน่ะก็บ่รู้จักเด้
มันเสียกับบ่ไหว
อืมแม่นเลยเนาะ
มานั่งแคะในหินเบิดก็ก็บ่สลี
เฮ็ดได้เพราะว่าเราก็เคยอยู่ในชุดนี้อยู่
โดย
ชุดผ้าเหลือง
ก่อนจะรู้เนาะ
ก็อู้
อืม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 ยังเตรียมอยู่พี่น้องเนาะ
ด่วนด่วนแบบใช้ด่วนเนาะแบบด่วนๆเลยดิ
<laughs>
แบบด่วนๆแต่ก้าวไปนี่โอ้ต้องใช้เวลาแบบเฮ็ด
โอ้เป็น
มือผู้ใด
เป็นครึ่งมื้อพู้หรือว่าเป็นเป็นมื้อพู้
บ่เป็นแหน่เอื้อๆอาคือกันได้
เลยพี่น้อง
ที่ว่าต้องได้เฮ็ดพู้นแหละเป็น
บ่เข้าใจ
โอ้หลายชั่วโมงเติบได้เทื่อสิแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่า
เทื่อหนึ่งพาเสี่ยวไปเฮ็ดอยู่บ้านนาหัวขัว
โดย
ไปแล้วเขาว่ากระทงเด้อว่ะ
อืม
กระทงเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาซ้ำบ่บ่ให้แก้ดอกมื้อนี้มื้อหน้าจึงแก้ว่าแต่ว่ากระทงเจ้าต้องไปเอาอยู่หัน
โดย
เฮ็ดกระทง
อืม
เครื่องร้อยเพิ่นว่าโอ้
โดยโดย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ว่าซั่นโยเป็นนั่นแหละ
โดย
คันบ่อยากซ่าแล้วไปเอาอยู่หันเด้อเพิ่นว่าสั่งให้ไปเอา 300,000ป้าโถ่ว่ะ
อืม โดย
รู้จักจังซี่เฮ็ดเอาเองก็ได้เด้อเสียเอ้ย
<laughs>
นักพูดสามแสน
ขายอันกระทงบ่
นี่กระทงแบบนี้แหละ
อืม
โอ้ย
อืมๆเอาพี่น้องให้ทางพ่อเราเฮ็ดก่อนพี่น้องเนาะอ่าโดยใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ
เอาจากนั้นก็แล้ว ได้แล้ว
เอามีแต่รอติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ย。